โอ้ยแม่ง เข้ามาดูข่าวสารดีกว่ากู มีอะไรมั่งโน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊ก อะไรเนี่ย โอ้ไม่มีอะไรน่าสนใจเลย อืม โอ้ GeForce จี ที เอ็กซ์ สิบหกศูนย์ เปิดราคาในไทย เก้าพันเก้าร้อย บาท โอ้โห สู้กับอะไรเนี่ย อาร์ เอ็กซ์ สี่แปดศูนย์ ไม่สน GeForce จี ที เอ็กซ์ สิบหกศูนย์ เท่าไหร่วะ เก้าพันเก้าร้อย ไหน ไหน ขอดูหน่อย เฮ้ย ไหนวะ เออ เห็นแล้ว มือกระส่ายกระซับกระชุ่มกระชวย โอ้โห เก้าพันเก้าร้อย บาท ดูตังค์ตัวเองแป๊บ โอ้ ตังค์ ไม่มี เอ้ยเอ้ย ตังค์ไม่มีวะ เอาไงดี เอาวะ มีเงินอยู่แค่นี้ เปิดกล่องเคาน์เตอร์แม่งเลยเฮีย โอเคผมก็สวัสดีด้วยครับ นี่คือรายการ GSG TV ไม่ได้อยู่กับเกมอยู่กับเกมครับผม โอเคครับผมหลังจากที่เราได้ดูอ่าในคลิปช่วงต้นเลยนะครับผมว่า ผม ค่อนข้างขึ้นโรคจิต คืออยากได้การ์ดจอมาก <laughs> ตังค์ก็ไม่มี แต่เห็นใน Steam มีอยู่พันกว่าบาท โอเค ทีนี้ผมก็เลยอยากจะอ่าเปิดกล่องเพื่อลุ้นมีดไปซื้อการ์ดจอ ไอ้เหี้ยกูแม่งโคตรเหี้ยเลยว่ะบอล
มึงแม่งจังไรเว้ยเพื่อน
ไอ้เหี้ยคนบ้าอะไรแม่งอยากได้การ์ดจอตัวสั่นขายปืนตัวเองทิ้งหมด
มึง
ผมขายอ่า
แล้วแม่งพอเนี่ย
ผมขายไดก็รอทิ้งครับ แล้วก็
แล้วก็รอพ่อมึงมีด้วยเหรอ
เอ้ยไม่ใช่ไดก็รอ พูดผิด โอ้ยเย้ยแม่งอยากได้จัดไงอยากได้ไดก็รอ
ไม่มีสมอง
Golden Coin โอเค เอ็ม สี่ Golden Coin กับ อะไรวะ เอ เค อะไรสักอย่างเนี่ย ผมจำชื่อไม่ได้ ก็อยู่รวมๆสองกระบอกนี้ก็ประมาณพันกว่าบาทนะครับผม ก็เลย ได้กล่องมากับกุญแจเป็น สิบเอ็ด กล่องครับผม มีกล่องโคม่าสาม
มึงเลิกพากย์แล้วเปิดได้ละคนดูเขารออยู่
อะไรสองคนเนี่ยนะ
เออเปิดเลยเปิด
<laughs> เปิดเถอะ
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ย เดี๋ยวดิใจเย็น
คนดูเขารออยู่
แม่งคราวที่แล้วเคยกูเคยเปิดไปเก้ากล่อง ตอนนั้นเปิดกับไอ้กัน แล้วก็มีแขกรับเชิญอีกคนหนึ่งมา ใครวะไอ้เหี้ย
ฮะอะไรนะ
นะ
เกย์
บุ๊กเก๋ครับผม
เก๋เหี้ยเลย เก๋เหี้ยเลย
อาจจะสงสัยว่าเขาเป็นใครครับผมไปดูคลิปเมาส์เยอร์เฟนครับผมนั่นแหละครับ
ใช่ครับผม
ไอ้สัตว์
มาโยเฟนครับผม
เมาส์เยอร์เฟนนะผมที่เป็นหน้าเขาเนี่ยหน้าไอ้เหี้ยนี่ครับผมที่พูดอยู่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นแหละ อี พี หนึ่งไปดูได้ครับผม อีพี
โอเค
เปิดได้เลยสัตว์
สองไม่รู้จะส่งตอนไหน
ผมอ่าคนอาจจะสงสัยว่าผมมีเอ้ยหยุดแม่ bayonet ใครวะ bayonet ผมเองครับ
มันไปขโมยมาครับอย่าเชื่อมัน
อันนี้ไม่ต้องสนใจครับเดี๋ยวเดี๋ยวก็ขายแล้วครับผม
บอกแล้วไปเน็ตไลเลือดสวยสุด
โอเคไม่มี
เลือดพอง
โอเคเราเปิดกล่องไหนดีก่อน
กดที่
กูว่าถ้าเปิดกล่องไหนที่ทีเด็ดเปิดท้ายแม่งไม่ค่อยดี เชื่อกู
กล่องล่างไว้เกมกล่องล่างกล่องล่างอันที่สอง
อันที่สองไหน
กล่องกลางเว้ย
นี่เหรอ
กล่องกลางเว้ย
เอออันล่างอ่ะ
ไม่มีใครเปิดกลาง
อ่าเดี๋ยวคุณพวกคุณบอลไอ้บุ๊กมันจะดูแบบดีเลย์หน่อยครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดก่อน อ่ะเปิดกล่องนี้ก่อนแล้วเลยกัน
แถวสองครับแถวสองเชื่อกู
อ่ะ
อ่าอย่าเพิ่งบอกเลยเปิดได้เลยเพิ่งบอกด้วย
มาหน่อยมาหน่อย
มันดีเลยมันดีเลย
มาหน่อย กดตรงไหนดีวะบอล
ฮะแป๊บนึงมันดีเลยอยู่เลยเนี่ย
ไม่ไม่ไม่บอกกูเลยมาก็ได้เพราะเดี๋ยวกูไงก็ต้องบอกมึงทีหลัง
รอรอรอ
มุมมุมมุมซ้ายไปมุมซ้ายล่าง
มุมซ้ายล่างไปกดแล้ว
นั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยวมึงดูสีแดงมา
ดู
สีแดงผ่านหน้านะไม่มานะ
เฮ้ยสีชมพูมาเอ้ยสีม่วงมาว่ะ
เนี่ยโห
เฮ้ย
ผมบอกแล้ว
กล่องแรกมาม่วงเลยว่ะ แต่แม่ง
รู้ได้
ก็น่าจะไม่กี่บาทเองครับผม <laughs> พูดไปก็เท่านั้น เฮ้ยกล่องแรกมาดีว่ะ
สองพันเลี้ยงหมูกระทะนะครับผมเลี้ยงหมูกระทะผมเลยนะครับ
เออ
ถ้าถ้าได้หมื่นอัพนะหมื่นอัพกูจะซื้อมีดกูจะให้บาโยเน็ตนี่เล่มนี้กับมึงเลยกู
บอกแล้วกล่องกลาง
มึง
บอกเลยวัน
มึงคงต้องได้มีดอีกเล่มหนึ่งนะเพื่อนมึงถึงจะเลี้ยงหมูกระทะ
บอกเลย
กูบอกเลยถ้ากูได้หมื่นอัพนะกูจะให้บาโยเน็ตเล่มนี้เลย
กูได้
เล่มที่กูใช้อยู่
ความฝัน มันเป็นเหมือนความฝันเลยนะเว้ย
ใช่ ต่อไป
เปิดกล่องกลางไว้เกมกล่องกลางไว้กล่องกลาง
กล่องกล่องกลางไหนว่ากล่องกลาง
เออกล่องกลางแล้วก็ต้องสระไอไม้ม้วนเว้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคกล่องกลาง
แล้วก็ต้องสระไอไม้ม้วนเว้ยมันเป็นราง
สละไอไม้ม้วน กูกูวนด้วยกูวนให้ด้วย
มันเป็นรางแล้ว
ไป
วนวนวนด้วยแต่
วนด้วยตามไอ้เนี่ยเหมือนเขียนตามไม่ได้เลย โอ
โอ้ยโอ้โห
้ ยปืนคู่ ไอ้เหี้ย
มาแล้วแหละเอาไปกินเลยนะเอาไปใช้วันนั้นนะ
คอยเอ้ย
นี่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 มาของกูเนี่ย
ไหนแผนไหนกัน
ส่วนกูอ่ะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันต้องมีสีม่วงผ่าน
เดี๋ยวเดี๋ยวพอกล่องที่ห้าผมจะเปิดกล่องแกมมาเลยเนี่ยถ้าครบห้ากล่องของโคม่าสาม เพราะว่าไว้ท้ายๆแม่งดูไม่ค่อยดีแน่นอนเอาไว้แม่งกลางๆกันแหละไอ้เหี้ย
เอารีบกดรีบกด
เออ
ต่อไปกล่องไหนก่อนดิกล่องท้ายมั้งลองกดกล่องท้ายสุดมั้ง
ท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดนั่นแหละนั่นแหละท้ายสุด
ต้องเปิดจากกุญแจเว้ยต้องเปิดจากกุญแจเว้ย
จอแจนี่ต้องมาคำว่าแจ๊ะแจ๊ะเว้ยพอแจ๊ะแจ๊ะช่วงนี้มาดังต้องได้มีดดังครับ
ไม่จากกล่อง มัน
เออ
เกี่ยว เกี่ยวอะไรกับแจ๊แจ๊ไอสัตว์
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> โอ้ยชมพูหันหน้าไปอันนึงว่ะ
หมุนตั้งแต่ซ้ายบนไปขวาเว้ย
ไอสัตว์เอ้ยได้แจ๊ะเลยเฮีย ได้แจ๊ะออฟเลยสัตว์ปืนลูกซองอะไรวะเนี่ย
เป็นไงล่ะ
เกม รอบต่อไปอ่ะเชื่อกูหมุนตั้งแต่ซ้ายไปขวาไปหมุนขอบอ่ะ
นะ ขอบกูกลัวหลุดขอบไปเลยนะ
ขอบที่กดอ่ะ เฮ้ยไม่หลุด
ไอ
อย่าหลุดนะเว้ยหลุดดวงมึงแบบกระเจิงเลยอ่ะ
เออ
งั้นไม่กดก่อนนะลากแป๊บ
ไอ้ส่วนนี้มันคุ้นๆนะ
เฮ้ยมึงต้องค่อยๆไปเกมแบบลากตั้งแต่ซ้ายไปขวา
เดี๋ยวปั๊บเอาเมาส์ให้ช้าก่อนแล้วกูลากนะโอเค
ตั้งแต่มุม
มึงต้องไปดูคลิปบน YouTube ก่อนเว้ยดูเขาเปิดได้แล้วค่อยเปิดตามเว้ย
เนี่ยเนี่ยเออเนี่ยลากลากค่อยๆลาก ค่อยๆไปเนาะ ไปเดี๋ยวนี้ชิปเตลิดเลยนะมึง
ใจเย็นกูลากสุดชีวิต
เนี่ยนะเนี่ยนะเป๋เป๋
ช่างแม่งอะ
สติเกมสติ
ไอ้เหี้ย
เป๋ไหนก็ไม่ได้เลยนะ
พี่เชี่ยเสียง
มือสั่นไอ้เหี้ย ไม่หรอกมือสั่นอะเสียตังค์หมดหมดตูดแล้วตังค์อะ
เกม เกมสติ
มือสั่นว่าตังค์หมดตูด
มาไปเล่นงานวัดแล้วเพื่อนถ้าถ้าเล่นอย่างนี้
มันเกมก็ป่วยแล้ว
ไป
งานวัดเลย
เกมสุดเรากลัวนั่นน่ะ
ไปแม่งเลยสัตว์มามาหน่อยเถอะมาหน่อยเถอะ
เข้า เข้าไปสองจุดศูนย์เซนเนี่ยไอ้เหี้ย
อู้ควยเอ้ยเหี้ย เอส เอสแปด
พอถึง
บอกแล้วเกม
ศูนย์แปด
ในเกม
พอถึง
เฮ้ยไปสี่นี่มาสองอันแล้วว่ะไอ้เหี้ย เฮ้ยมาอยู่มาได้อยู่
นี่สูตรกู
ได้เยอะ
สี่กล่องอะสี่กล่องตอนนี้ได้สีม่วงมาสองอันดวงถือว่า
มา
ไอ้สุดบอล
มามาก อีกกล่องนึง
ไอ้
สูตรกู
ครับผม
สุดบอล
แกมาล่ะ
พอกล่องนี้เสร็จปุ๊บผมจะเปิดแกมมาเลยครับผม บอกเลยโคมาอันนี้ขอเลือกขอเลือก
มึงสุดบอล
อ่าเลือกไงดีวะ ห้าสี่ศูนย์แปดห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า
เอ่อกล่อง โอ้ยเหี้ย
แล้วก็สี่หนึ่งสองสามสี่ศูนย์ศูนย์ไม่มีแล้วก็แปดหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดโอเค เลขประจำผมครับผม
ไปถึง เรียกประจำตัวดิ
ใช่ครับ
บัตรประจำตัวเลยเหี้ย
ผมผม ตัวผมกอไก่นำหน้าเกมกดกอไก่ไปเลยไป
ฮอนคู่ไม่ได้เหรอ
แผนแม่งมาเยอะมาก
ในเกมวัตถุนี้ใช้ไม่ได้ไม่มีอีกสูตร
โอ้ยได้ไก่เลยสัตว์เอ้ย
มึงอย่าใช้ของเร็วอะเกมมึงใช้สูตรกูมึงได้สีม่วงสองอันแล้วนะ
ไอเกมไอเกมนี้ สูตรกูก่อนสูตรกูในตำนานเลยนะเว้ย
ว่าว่าสีแดงต้องมาเว้ย
สุดเลย เดี๋ยวตอนนี้
ว่าสีแดง
ดู YouTube เว้ย
ต้องแกมมากันแล้วไอ้เหี้ยบอกแล้วจะไม่ไว้แกมมาท้ายไอ้เหี้ยจะเอาแกมมาออกก่อนเลย
เฮ้ยเกมไอเกมมึงอยากได้ป่ะอยากได้มีไปดูคลิป YouTube ก่อนไป
แกมมาต้องต้องกดเอ้ยลองลองกดดูนี่ดูก่อนดีกว่ากดตรง
เฮ้ยมึงใช้สูตรกูก่อนสูตรกูมัน
กุญแจ
โอ พี นะเว้ย
กดตรงกุญแจเว้ย แกมมานี้มีปืนที่แพงๆเลยก็ เอ็ม สี่ อะไรพวกนี้อยู่นะใช่ป่ะ เงียบเลย
นะ
เดี๋ยว
ครับผม
ถามไปละ
แกมมานี้ขอคลิกตรงปลายกุญแจไว้คลิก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 
โอ้
คือ
คลิกคลิก
มึงไม่ยอมใช้สูตรกู
ต้องเข้าใจนะครับผมว่าทำไมไมค์ผมถึงปิดเพราะผมคุยโทรศัพท์อยู่
นี่
ต้องเปิดไปคุยไป
โอเคกูเลาะขอบกุญแจแป๊บ
โถเกมใช้
เลาะขอบกุญแจ
เฮ้ยเกมเกมมึงลืมอะไรเปล่า
สูตรกูเว้ย ไอเกมไอเกม
เริ่มอะไร
สูตรกูยังมี
อ่ะมึงลืมลงคลิปเปล่า
คลิปอะไร
โอวอตอะ
โอ้
คนดูเขารออยู่
ใจเย็นเอานี้ก่อนนะเนี่ยความเป็นความตายของการ์ดจอ
เข้าไปกันเลย
โอ้กลัว เอาตรงว่ากลัวเจ๊งไม่ต่างเลยจากกูอะที่กูเคยเปิดอะ
เฮ้ย พูดมากพูดบอกเจ๊งไปเลยเดี๋ยวเหมือนตอนนั้นนะผมคุณบอลเคยเปิดได้ปืนสีแดงสี่พันกว่าบาทนะผม นะเ
ขายใบ
เย
พราะว่า
ละพันเลย
้
เพราะว่าแช่งเนี่ยแหละครับดวงดี อย่ามาลูกพ่อ
ไม่ไม่ใช่อะไรไอเกมเนี่ย
มาหน่อยเถอะ มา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  มา
น่าสงสัยเลยใครแช่งกูวันนั้นมึงมึงอะ
มา มาชิบหายเลยสัตว์เอ้ย จะมากูไปแล้ว
แม่งดีเลยแบบเยอะมาก
มี ไม่มีสีทองขึ้นมาหน่อยเลยวะ
ดีเลยดีเลยนานดีเลยนานอยู่
โอ้โหโคตรเยอะไอ้เหี้ยมึง
ดีเดย์
โอ้
มึงไม่เห็น
มาสิบห้า
ยปวด
ไฟฟ้า
วิสิบห้า
หัวแป๊บ
น่าจะประมาณ
มามาจากสูตรกูมา ได้สีม่วงสองบอกนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยสีแดง
อ่ะ เหลืออีกห้าเหลืออีกห้ากล่อง
เนี่ยสีแดงเนี่ยสีแดงคอยดูกล่องนะ
โอ้โห พวกไม่ไม่สนใจสูตรสูตรกูเลยเหี้ยสูตรกูไม่
ตอนนี้เหลือห้ากล่องเอากล่องไหนก่อนนะ
ดีนะเว้ย
เอากล่องที่สอง
สองอ่ะ กดตรงกุญแจหรือกดกดตรงไหน
กุญแจกุญแจ
กุญแจปลดล็อกบรรจุภัณฑ์แล้วเลือกกล่องกันที่เท่าไหร่
อันที่สองเหมือนกันครับผม
ที่สองเหมือนเดิมโอเคแล้วสูตรอะไรต่อ
เปิด YouTube ดูเว้ย
หมุน
เปิด YouTube ดูเว้ยว่าเขาเปิดไม่ได้เว้ย
หมุนรอบมีดครับหมุนรอบมีดหนึ่ง
เชื่อกูเว้ย
ไป
รอบครับผมครึ่งครึ่งรอบพอครึ่งรอบพอ ครึ่งมีดครึ่งมีด
เปิด YouTube เว้ยเชื่อกูเปิด YouTube
หมุนรอบมีดยังไงเอาตัดขอบหรือว่าไงหรือหมุน
ครึ่งครึ่งหนึ่ง หมุนตามขอบครึ่งครึ่งหนึ่งอ่ะ
หมุนยังไงวะ
ให้เป็นให้ไปตั้งฉากไอ้สัตว์
ตั้งฉากกูงงว่ะบอล
เออ เส้นลงมาแล้วก็แนวนอนอ่ะ ตั้งฉากอ่ะ
เส้นลงมาแล้วก็แนวนอนอ๋อโอเค
จากซ้ายนะครับผมจากซ้ายนะครับผม
จากซ้าย
แม่งมีการนั่งนั่งบนด้วย
ไอ้ที่หมุนคุยมี
ไม่รู้กูไม่รู้วิธีนี้ถูกว่ะแต่กูช่างมันอือ
โอเคเราไปกด มึงไม่สนใจเลยเลยเหรอ
เอ้า
สุดสุดกูผิดเพี้ยนนะ
ไอ้เหี้ย โอ้ย ไอสัตว์เมื่อกี้แม่งบั๊กเว้ยเหี้ยแล้วแม่งเอาของมาให้กูเลย
อะไรวะ ได้อะไรอ่ะ
ได้ละ
ได้โอ้ยไอ้เหี้ยกูได้ปืนคู่มาสามกระบอกแล้ว
<laughs>
เอ้ยเดี๋ยวขอใช้แผนนี้ดูมั่งดีกว่า
อู้เหี้ยเกลือ
กดเปิดเว้ยกดเปิดรออย่าให้มันหมุนกดคลังอาวุธแม่งเลย
ทำเปิด โหสูตรกูแม่งโอพีไว้เกมลองดูลอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สูตรนี้ส้นตีน
เออนะ
ดู
บอกเลย
กดเลยปึ๊บลูกสองไอ้ห่ำเออไม่กดแล้วไอ้เหี้ย
กี่กล่องเลยตอนนี้
สามกล่อง
ได้กี่กล่องละ
สามคนท้ายอ่ะคนละสูตรเลยไปจัดไป
เออนั่นแหละ สูตรกูบอกแล้วเปิดดู
ไป
สูตรคณิตศาสตร์นะ
YouTube ไป
อาบุ๊กอามีสามกล่องกับสามกุญแจกดไหนก่อน
คณิตศาสตร์นะ
เออเดี๋ยว มึงต้องใช้สูตรนี้บอกแล้วเปิด YouTube ดูอ่ะเชื่อกูเว้ยมีดวงเว้ย
เปิดหาอะไรพวกมึงก็หลุดกันเด็กเออคลิปกูก็ตัดต่อไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวมันคลิปหลุด
อ่ะงั้น งั้นใช้สูตรนี้ใช้สูตรนี้มึงมึงมองไปที่กล่องเว้ยมึงจ้องตาเอาไม่ใส่มันเว้ยบอกกูจะเอามีด
มันมีตาด้วยว่ากล่องไหน
ไม่ก็เปิด เออมึงจ้องมึงจ้องไปตรงโลโก้เว้ย
ไอคิวใครคิวใครละ
แล้วมึงเปิดเลย มึงจ้องไปนานๆไปแล้วมึงเปิดเว้ย
อ่ะ
คิวใครแล้วผม
โอกาสตอบเยอะเว้ย
กูจะฆ่ามึงกล่อง
เออเว้ย
เกมว่ามึงดวงไม่ดีเพราะอะไรเหี้ยมึงไปขี้มาไม่มือไม่ได้ล้างไงเหี้ย
อืมไม่เกี่ยว
ดวงดวงเน่าเฮง เฮงซวยเลย
อืม เอ็มสี่สีแดงมาก็ได้อะไรก็ได้ใบสั่นก็ได้ เอาสองอย่างนี้มาก่อนให้กูไม่จนก่อนได้ไหม
เอาเลยเพื่อน ต้องต้องใส่ตาเอามาใส่มันก็บอกอยู่โอกาสได้เยอะ
อืมไม่ได้นะ ไม่ได้กูงอนนะ
<laughs>
โอเคกดไป
ว่า เอ็ม สี่ ต้องมาแล้วจังหวะนี้
โอ้ยแกงไอ้เหี้ยเอ้ย ตั้งแต่ได้ม่วงมานี้แม่งกากขึ้นเรื่อยๆเลย
ดวงกูหมดแล้วไง
ดวง
ดวงกูหมดละ
อ่ะใครจะอะไรอีกสองกล้อง
เกม
มากูว่านะเกมมึงต้องรอเหี้ยมึงกดไปเลย
เออ
ได้กล่องนี้กูกดเลยไปกลัวอะไร
ก็แบบบ้านๆเลย
นี่ไงก็ได้ปืนแบบบ้านๆด้วยไอ้เหี้ย
<laughs> เหลือเล็กกับสุดท้ายเอาไงดีเช่นคิด
<sighs> เกาหัวแป๊บกู บอกเลยนะ
กล่อง
ถ้ากล่องนี้ถ้ากล่องนี้กูได้
กล่องสุดท้ายใช่ไหม
Dropper เอ็ม ไนน์ อะไรมาสักอย่างเป็นสีแบบ สีฟ้าหรือสีแดงจ๊วบเลยนะไอ้เหี้ย กูบอกเลยเว้ย กูจะแจก จี ที เอ V ในคลิปเลยไอ้เหี้ยบอกเลย คลิปต่อไปเตรียมได้ จี ที เอ กันเลยนะถ้ากูได้นะ
มึงมึงมึงโม้เว้ย
ถ้ากูได้นะ
ถ้ากูได้นะ ไป กดแม่งเลยเหี้ย สัตว์เฮ้ย อ้าวโอ้
หาแล้วทุกคน
ยเหี้ยมันบั๊กอะไรนักหนา ไอ้เหี้ยได้ปืนสีฟ้า
จบแล้ว
จบเลยคือ
เออพลังบ้านบ้าน พลังบ้านบ้าน
สัญญาการขายครบสิบปะวะเฮ้ยสิบปืนไอ้สัตว์
ไอ้ยังมีลุ้นยังมีลุ้นอยู่
มันนี่เลยเอาไปให้หมดก่อน ไหน
เอ้ยจบคลิปยัง
อ่าจบจบไปไหนก็ไปไป เดี๋ยวขอทำสัญญาการขายแป๊บ
เฮ้ยบ้า
เออลองนะ
ลองดู เปิดปืนดีๆจะลอยมาหา เฮ้ย คุย
เจ๋งเจ๋ง
ห้องมึงตาย
สัญญาการขายได้ได้อะไร
ห้อง มึง ตา
แลกเป็นของอีเกตยังไงบุ๊กโง่แก
ย
ไม่ใช่มันจะได้อะไรรอดูจะได้อะไร
กดแม่งเลย
เอ้าสุ่มสุ่ม กูว่าดาก็รอไว้เกม
เราก็รอหน้ากันนะ
เอ้าแล้วก็รอมึงรอไปเถอะ
เกกันอะไรไหมนะกาลิว ลายอะไรไหมเนี่ยสวยดี เก็บไว้ใช้เอง
นะเดี๋ยวเราดู ขอเราดู
เอาละครับผมวันนี้ก็เจ๊งไปที่เรียบร้อยนะครับ
จริง
สรุปว่าคุณเกมก็ยังไม่ได้การ์ดจออย่างที่คาดฝันไว้
ก็ยังคงเป็นความฝันต่อไป
อืมแล้วฝันก็สลายไปในพริบตา
ไม่ ฝันยังไงก็เป็นจริง
เมื่อเทรดของได้ส้นตีน
แต่อยู่ที่ว่ามันจะนานหรือจะเร็วครับผม เปิดโชว์มีดไว้ก่อน
นานเว้ย
อีกสามสิบเดือนเจอกันเกมจะเปลี่ยนการ์ดจอ
สามสิบเดือนเลยเหรอวะ
ไม่ถึงประมาณไม่เกินสิบเดือนนะผมมันตั้ง
<laughs>
ห้าเดือน
รอไปไม่เกินสิบเดือน
รอคอมใหม่ก่อน
อาจจะเร็วกว่านั้นก็ขึ้นอยู่แล้วแต่อะไรครับผม
รอรอขาย
โอเคผมก็
box set
น่าครับ เจ๊งกันไปที่เรียบร้อยกับ สิบเอ็ด กล่องนะครับผมเป็น part สอง
เออนั่นแหละ
แล้วก็จ่ายกันไปด้วย Bayonet จี จี นี่ไปเลยครับผม
ไม่งไปขโมยเข้ามาไอ้เหี้ยดูสันดานดิ
เออบอกแล้ว
ขโมยหน้าเก็บตังค์ซื้อด้วยตัวเอง เดี๋ยวเล่มนี้ผมคง
อ่ะ
เก็บกลับคืน
ขายแล้วซื้อการ์ดจอแล้วครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
เอาแม่กูดีกว่า บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ
บายบายนอนแล้วนอนแล้ว
โอเคผมก็ในจบคลิปกันไปครับผมสำหรับเปิดกล่อง สิบเอ็ด กล่องนะครับผม แล้วก็มีข่าวที่น่าสลดใจครับผมที่เห็นหน้าคลิปนะครับในชื่อคลิปตอนแรกเลยนะครับคือ ไว้อาลัยให้แก่บอลนะครับผมคือ ตั้งแต่วันที่เราอัดนั้นคือวันที่รู้สึกว่าจะเป็นวันที่ สองนะครับผมสอง สองสิงหาคมนะครับ วันนั้นวันเราอัดเคยครับผมมีพี่มีคุณบอลอยู่ด้วยนะครับผม ทีนี้พอวันที่สามครับ มีเกิดเรื่องร้ายขึ้นครับผมก็คือคุณบอลนี่ครับ ได้เสียชีวิตครับผมอันนี้คือเรื่องจริงครับ ถ้า
จากอุบัติเหตุ
จากอุบัติเหตุครับผม อย่างนี้ครับผมข่าวไทยรัฐที่ผมเปิดหน้าอยู่ครับผมนี่รถบรรทุกลักไก่ยูเทิร์นตัดหน้าจักรยานหนุ่มปวชครับเบรกไม่ทันชนเต็มแรงดับครับผม นี่ครับขอเล่าหน่อยนะครับผมก็อุบัติเหตุเกิดเมื่อ อุบัติเหตุรถจักรยานยนต์สองของหนุ่มปวชปีสองครับผมของสถาบันผมคือ เอส แบค สะพานใหม่นะครับชนกับบรรทุกสี่ล้อรถเล็กนะครับผม ที่รถกำลังจะตัดหน้าเอ้ยกำลังจะกลับรถตัดหน้าในระยะประชิดนะครับผมเป็นเหตุให้จักรยานยนต์ชน <laughs> เป็นเหตุให้จักรยานยนต์ชนกับรถบรรทุกเต็มแรงนะครับผมเสียชีวิตคาที่
ได้เลย
อืม ด้านตำรวจแจ้งข้อหาคนขับรถบรรทุกว่าหมิ่นประเอ้ยข้อหาประมาทนะครับผม เอ้ยครับนายบอลนี้ชื่อจริงว่าเดี๋ยวผมจะบอกเลยนะครับผมเดี๋ยวอยู่ไหนครับ เดี๋ยว <laughs> ผมก็เอางี้เดี๋ยวผมบอกเลยแล้วกันครับนี่ครับ นายอนวัฒน์นิมิตพรตระกูลนะครับผมอายุสิบหกปีครับซึ่งเป็นเพื่อนของผมเองแหละ เออก็เป็นข่าวที่สลดใจนะครับผมสำหรับคุณบอลนะครับ
ตอนเช้าด้วยประเด็น
ตอนเช้าครับผม คือตอนนั้นพวกผมกำลังอยู่โรงเรียนเลย มาทราบข่าวอีกทีนึงก็เป็นอันน่าสลดใจแล้วครับผม
ตอนแรกก็ไม่น่าเชื่อนะ
สภาพ เห็นบอกว่าสภาพร่างกายครับผมสภาพคอหักและมีบาดแผลถลอกจากร่างกายนะครับผม
นึกว่าแม่ง
เสียชีวิตในชุดสูทนักศึกษานะครับผม นี่ครับ
อืมก็แค่นั้นแหละแล้วก็อะไรวะ
ก็ ตอนนี้
ก็ให้รู้อะ
<laughs> พูดไม่ถูกครับผมตั้งแต่ตอนที่เขานั้นหรือคุณบอลนั้นจากไปก็ พวกผมก็คงทำอะไรไม่ถูกเลยครับผมตอนนั้น ก็ยังไงฮะ
รีบด้วยเพราะว่าต้องทำกิจกรรมสำคัญ
ก็ ใช่ครับผมแล้วก็วันที่ผมอัดถัดอัดคลิปเนี่ยคืนนี้คือวันที่สองครับคือวันถัดมาคือเกิดเรื่องเหตุร้ายเลยครับผมก็ เป็นคลิปสุดท้ายสำหรับคุณบอลแล้วนะครับผมที่จะได้อยู่ในช่อง GSG TV นะครับ ต่อไปนี้ก็คงไม่มีเขาอีกแล้วนะครับผม
คลิปไหนวะ
คลิปนี่ไงที่กูเปิดกล่องมึงกูยังไม่ได้ลงแค่นั้นแหละเค้ก โอเคเดี๋ยวผมก็คงจะลงนะครับผมคงอัดนี้เสร็จแล้วก็ลงให้ดูก่อนแล้วก็ผมจะมาเล่านี้ให้ฟังครับเป็นคลิปต่อจากหลัง โอเคผมก็นะครับกว่าจะได้ทำคลิปก็ผ่านไปอาทิตย์หนึ่งครับผมเพราะว่า เรื่องงานทรงงานศพอันนี้ก็เผาแล้วนะครับผมตอนนี้คืออยู่ที่วัดเผาเรียบร้อยแล้ว โอเคครับผม
วัดอะไรนะ
วัด วังทองว่ะจำชื่อไม่ได้
ไม่ใช่ ทำเลทองเลย
เอ่อ ทำเลทองเออโอเคครับผมอยู่ที่
เออวัดวัดทำเลทอง
ถ้าคลองสิบลำลูกกาครับผมถ้า ถ้าไม่รู้ว่าเขาจะเก็บผงกระดูกอะไรหรือเปล่าผมก็ยังไม่มั่นใจครับผม
และที่
แต่คือตอนนี้
โคตรไกล
คือเราเสียเพื่อนดีๆในสังคมออนไลน์ไปแล้วนะคนหนึ่ง ก็ไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นนะครับผมก็อยากให้ทุกคนเวลาใครที่ขับรถไปเรียนหรือว่าไปไหนอยากให้ขับช้าๆลงหน่อยถ้า ถ้าไม่ขับเลยก็จะได้ก็จะดีกว่านะครับผมแต่ถ้าใครจำเป็นที่ต้องขับก็ขอให้ขับระมัดระวังนะครับผมอันนี้จะเป็นเหตุการณ์ที่ไว้แบบ สั่งไว้แบบอะไรวะ
พ่อแม่
แบบเป็นกรณีครับผมดูเอาไว้ครับก็นี่แหละครับผม ตามจริงก็รถบรรทุกก็ผิดนะครับผมแต่เราก็ไม่ควรขับเร็วอยู่ดีนะครับผมนี่ครับ
นั่นขนาดใส่หมวกกันน็อกแล้วเนี่ย
ใส่คราวนี้ใส่หมวกกันน็อกยังไม่รอดเลยก็อ่าครับผม
ก็ ขอให้เป็นอุทาหรณ์ไว้
พ่อแม่นี่เพ้อเลย พ่อแม่นี่เพ้อเลยตอนเนี้ย
อุทาหรณ์ไว้ ใช่
เพ้อ
ไม่
ครับผม
ขอให้
แบบอาย
คือมันขับไวเกินไปเออ
ใช่ครับผม
ขอให้เป็นอุทาหรณ์ไว้สำหรับคนขับมอไซค์
ครับ โอเคผมก็คงจะไม่มีอะไรมากแล้วก็คงต้องขอจบคลิปเลยนะครับผมเพราะว่า
แต่เรื่องก็แค่นี้
มาแจ้งข่าวให้ทราบเพราะว่าตอนนี้คือไม่มีคุณบอลแล้วนะครับผมคือลาจาก โลกนี้แล้วครับ <laughs> เอ่อสงสัยว่า สงสัยว่าไอ้นี่คติเขาคงต้องเปลี่ยนแล้วมั้งเนี่ยชื่อเขา จากบาบอลคนเดิมเพิ่มเติมคืออะไร
ไม่อยู่
บาบอลเพิ่ม
คือเสียแล้ว
บาบอลคนเดิมเพิ่มเติมคืออยู่ในใจพวกเราครับผม ก็คงจะเป็นชื่อนี้ที่จำไว้คิดว่านะครับ <laughs> จำไว้ก่อนนะครับผม โอเคครับก็น่าจะจบกันได้แล้วล่ะไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว <laughs> โอเคผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ